สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ อาร์ เอ พี ดี นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาชมนะครับ ผมอาจจะใส่เสียงบรรยายไปทีหลังนะ ก็คือผมเข้าห้องน้ำแล้วผมนึกขึ้นได้ ผมก็เลยเริ่มถ่ายจากจุดนั้นนะครับ ก็บรรยากาศรอบๆ มันจะประมาณไหนนะครับ เขาจะเป็นเขาเรียกอะไรป้าบุญคาเฟ่จะเป็นร้านมีแจ่วฮ้อน มีกาแฟ มีเครื่องดื่มอะไรให้กินนะครับ รับประทานนะครับ แล้วก็จะมีอยู่สวยมากเลยครับ ก็จะมี สร้างหมอกบรรยากาศรอบๆ เดี๋ยวลองไปดูกันครับ คร่าวๆนะผมถ่ายคร่าวๆผมอาจจะไม่ได้ถ่ายหมดนะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลย ก่อนไปดูนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเลยกดกระดิ่งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆนะครับเอ่อเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ มีอะไรติชมคอมเมนต์มาด้านล่างได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ที่ผมเข้ามาในห้องน้ำที่ผมเห็นนะครับ คือห้องน้ำสะอาดมากครับ มีแอร์ด้วยนะครับ ทุกคน มีแอร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูด้านนอกกันครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะครับ คือห้องน้ำทำแบบออกมาแบบดีมากเลยครับ เป็นห้องน้ำนะครับ man กับ woman นะครับ มีผู้หญิงกับผู้ชายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองพาทุกคนนะครับสำรวจดูรอบๆนะครับ ตอนนี้เดินออกมานะครับ นี่นะครับ มีเขาเรียกอะไรบ่อบ่อปลาคราฟนะครับ แล้วก็จะมีหินตอนแรกผมก้าวแรกที่ผมเดินอะผมก็รู้สึกเสียว ตอนแรกนึกว่ามันจะจมนะครับเขาทำมาได้ฐานมั่นคงมากเลยนะครับ ก็เราเดินสามารถเดินเลาะข้ามไปได้เลย แล้วก็จะมีปลาฝูงปลาว่ายนะครับ แล้วก็จะมี อ่ามีปลาเยอะมากนะครับ น้ำก็ใสสะอาดนะครับ เขาทำเป็นระบบกรองน้ำอย่างดีเลยนะครับ เป็นระบบอ่าระบบน้ำล้นออกไหลท่อหมุนเวียนนะครับ ออกซิเจนให้ปลาด้วยนะครับ นะครับ แล้วผมก็เดินเดินเลาะไปแล้วคราวดีมาเห็น มาเห็นอ่าผู้คนก็กำลังเดินเข้ามา ก็ทยอยเข้ามาเวลาตอนที่ผมมาตอนนี้ก็คือเวลาประมาณสองโมงกว่าๆนะครับ ยังเช้าอยู่เลยนะครับ ก็คือ ร้านน่าจะเพิ่งเปิดนะครับ ก็ ดูรอบๆนะครับ บรรยากาศรอบๆบรรยากาศดีมากเลยนะครับ ก็มีความเป็นธรรมชาติแฝงอยู่ข้างในนะครับ ก็เดินสำรวจไปรอบๆพอดีเห็นมีหมอกนะครับ คือ ที่ร้านเขาทำเป็นเครื่องเครื่องทำหมอกไอหมอกขึ้นมานะครับ ติดอยู่ตามพื้น นะครับ ติดอยู่ตามพื้นตามต้นไม้นะครับ ตามต้นไม้แล้วก็ ลองดูนะครับ ลองดูบรรยากาศดีมากเลยนะครับ มีต้นไม้ปลูกอยู่รอบๆนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่แล้วก็จะมีเป็นจั่ว เป็น เขาเรียกอะไรกระท่อมหรือเปล่า กระท่อมนะครับ เป็นซุ้มอ่าเป็นซุ้มนั่งนะครับ เป็นซุ้มนั่ง สั่งข้าวสั่งอาหารนะครับ มานั่งกินได้นะครับ ก็นะครับบรรยากาศก็โดยรวมก็สวยมากเลยนะครับ ก็เป็นที่จุดที่แนะนำอีกจุดหนึ่งนะครับ อ่าอยู่แถวๆนะครับ แถวๆจังหวัดชลบุรีนะครับอ่าน่าจะเป็นอำเภอบางละมุงหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็มาเที่ยวพัทยานะครับ ก็แวะมาได้นะครับ ก็เสร็จจากตรงนี้เราก็ขึ้นทางด่วนได้เลย ก็ส่วนที่เหลือนะครับ ผมก็จะให้ดูคลิปภาพบรรยากาศโดยรวมนะครับ ว่าจะประมาณไหนนะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมคลิปจนจบนะครับ